ดีและชั่วใครจะเป็นคนทำนอกจากพวกเธอเป็นคนทำเองนะ แล้วจะไปโทษใครล่ะ มันก็ลงมาโทษตัวเองนั่นน่ะ เพราะตัวเองเป็นคนกระทำดีและชั่วตรงนั้น ไม่มีในหลักคำสอนของพระเจ้าว่าครูบาอาจารย์ทำให้ลูกศิษย์ลูกหาชั่ว ทำให้ลูกศิษย์ลูกหาดี นั่นพระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่เราตถาคตเป็นผู้ที่บอกทางชี้แนวชี้ชี้แนะแนวทางเท่านั้น จะดีหรือชั่วพวกเธอก็ทำเองนี่เป็นอย่างนั้น นี่ไม่เชื่อ ร่างเจ้าเข้าทรง ก็เชื่อครูเชื่อบาก็ครูบาอาจารย์แหละทำให้ฉันชั่ว ฉันก็เลยกลายเป็นเมียของครูบาอาจารย์นะ ก็พวกเธอชั่วเองก็ไปอยู่กับพระแบบนั้นทำไม ก็เพราะไม่ใช่พระไม่ใช่ธรรมนะแล้ว เขาเป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยพวกทำลายศาสนา เป็นพวกปลอมบวช เขาไม่ใช่พระไม่ใช่ธรรมนะก็แสดงว่ามันปีนเกลียวที่เขาหลักคำสอนพระพุทธเจ้านะเรื่องของเรื่องนั้น เดี๋ยวพวกเราไม่เข้าใจเรื่องธรรมะมันก็เลยตกทุกข์ระยากตกระกำลำบากต่อไป นั่นสองสามวันมานี่ก็เอาแล้วนะ พญานาคใหญ่ที่สุดในโลก เห็นไหมล่ะ พากันไปกราบไปไหว้ไปขอพร สร้างขึ้นโดยพระเด่นพระดัง พระผู้วิเศษพระผู้เลิศผู้ประเสริฐ <laughs> มีแต่เปรตแต่ผีทั้งนั้น เวลาโยมเขาว่าก็ไปด่าเขาอีก ใครผิดใครถูกล่ะ อีกพวกเธอนั่นแหละ โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองเป็นพวกทำลายศาสนา โยมก็ยังมีดีมีสติกำลังปัญญาปกป้องพระพุทธศาสนาด้วยชีวิตเลย มันน่าเกลียดไหมอ่ะ ไหนล่ะสิ่งที่เทที่พระเจ้าทรงบัญญัติ พวกเราเอาออกมาเผยแผ่ไหมล่ะพระเรานี่ ที่บอกว่าเป็นพระเป็นสมณะนั่น นู่นสร้างพญานาค อะไรที่ยิ่งใหญ่ใหญ่ที่สุดในโลก เอาพระ ผู้วิเศษผู้เลิศผู้ประเสริฐพระที่เด่นดัง นั่นน่ะ มา สวดมาอะไร ให้พญานาคมีฤทธิ์มีเดชว่าไป เห็นไหมล่ะ แล้วใครผิดใครถูกล่ะ ตัวเองเคยเปรตเป็นผีเป็นนรกมหาเวจีเป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยก็ยังไปประมาทคนอื่นเขาอีก และบุญกุศลจะได้ยังไง เวลาอุบาสกอุบาสิกาเขาออกมาปกป้องศาสนาก็ไปว่าเขา ว่าอุบาสกอุบาสิกา ไม่ต้องมาสอนพระ เพราะเพื่อเป็นพระเป็นสมณะหรือไม่ล่ะ ถ้าเป็นพระเป็นสมณะแท้ รวมกันที่ทำที่วินัยได้ไหม ทิ้งของสิ่งของทั้งหมดที่เป็นเดรัจฉานวิชานะ และเป็นพวกการสร้างอะไร ที่ทำลายศาสนานั้น ทิ้งได้ไหมรวมที่ทำที่วินัยทำสังคายนาใหม่ดีไหม เดี๋ยวนี้มีพระมีสมณะตั้งกี่รูปที่เป็นพระเป็นสมณะแท้ล่ะ เฮ้หรือจะว่าไง หรือใครจะเถียงหรือใครจะค้านเราอีกนั่นน่ะ เรายังไม่เห็นอะไรที่บอกว่าสง่างามเลิศเลอ ที่ออกมาด้วยธรรมด้วยวินัย ไหนล่ะธรรมวินัยของพระเป็นยังไงอ่ะ ไหนล่ะคำสอนที่แท้ที่สอนอุบาสกอุบาสิกาก็สอนเป็นยังไงอ่ะ ก็มีแต่เลอะเทอะกันทั้งนั้นมีแต่พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอย หนึ่งในล้านหนึ่งในแสนหนึ่งล้านจะไปหาพระแท้ที่ไหน เนี่ย เราเห็นอุบาสกอุบาสิกาเขาสู้เพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัย ที่เป็นพระพุทธเจ้าตัวแทนของพระพุทธเจ้า ยกขึ้นหมดเลย ทั้งนิจกีทั้งปาจิตตีทั้งสังฆาทิเศษ ทั้งถุนทุกกฎ ถุนละใจ ทั้งปาราชิกอะไรก็ไล่มาหมด เขาต้องการรักษาไว้ซึ่งพระพุทธเจ้าเขาเคารพพระพุทธเจ้า นี่พวกเรานี่ที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองนี่เคารพพระพุทธเจ้าหรือไม่ล่ะ นี่มันไม่วกมาตรงนั้นนะ ฉันข้าพเจ้าบวชเก่าแล้วจนเป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณกี่พรรษาแล้ว มึงไม่ต้องมาสอน วัตถุธิกาไปว่าเขาอีกเห็นไหมล่ะ แล้วกิริยาท่าทางของพวกเธอเป็นเหมือนพระเหมือนสมณะไหมล่ะ มองดูมันก็เปรตก็ผีตนหนึ่งมันก็สัตว์เดรัจฉาน นี่เรื่องของเรื่องมันนะ บวกเข้ามาตรงนั้นที่ทำที่วินัยนั้นมันก็จบตรงนั้นนั่นเลยคือความสามัคคีในพุทธศาสนา เป็นพระเป็นวาสิกาก็รวมกันที่ทำที่วินัยเคารพพระพุทธเจ้าก็คือจบตรงนั้น อันนี้มันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดที่ โอ้ข่าวแต่ละวี่แต่ละวันมีแต่พระเราเท่านั้น พระติดอันดับเลยในข่าวในสังคมปัจจุบัน ติดอันดับทางเลวนะ ไม่ได้ติดอันดับทางดีนะ ยอดไลค์ยอดแชร์นี่ โอ้ยหลายล้าน แต่ทางด้านเลวนะไม่ใช่ทางด้านดีนะ มันจะด่ามีแต่สาปแช่งทั้งนั้นแหละ ก็หน้าเขาด่าหน้าหน้าที่อุบาสกอุบาสิกาเขาด่าเขาสาปแช่งอยู่ เขาเปรียบเหมือนพระทุกวันนี้มันเลวเลวกว่าสัตว์เดรัจฉานเลวกว่าหมา โอ้ยทุกวันนี้พวกผมไม่เข้าวัดแล้ว ไม่ไปทำบุญกับพระแล้วอีฉันไม่เคยไม่เข้าวัดนานแล้วไม่ทำบุญกับพระนานแล้ว ทำบุญกับหมาดีกว่าเขาว่าดูที่เขาพูดนะ <laughs> ก็แสดงว่าพวกเรามันเลวกว่าหมา <laughs> เข้าใจยัง แต่เป็นเรานี่ ถ้าเป็นพระเลวต่างๆมันเราแทรกแผ่นดินหนีแล้ว ทำไมจึงไม่รวมตัวกันสร้างคุณงามความดีบ้างเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรเป็นปึกแผ่นแน่นหนาว่านี่คือศาสนาที่แท้ เดี๋ยวนี้เป็นศาสนาพญานาคไปแล้วนะ ศาสนาเครื่องรางของขลังไปแล้วนะ ศาสนาเจ้าพ่อเจ้าแม่ไปแล้วนั่น นี่ก็เรือทองเดี๋ยวก็เรือ เงินเหลือเรือทองคำเดี๋ยวก็เรือนางฟ้านางแขนไปแล้ว มันศาสนาอะไรล่ะ นี่ก็เรือฤาษีไปบ้าง โอ้ นับวันที่จะเสื่อมไปเรื่อยๆเสื่อมไปเรื่อยๆมีหน้าเนี่ยที่ว่า โยมก็มากราบวันนั้นที่มาจากกรุงเทพนั่น ไม่รู้จะว่าจะผมจะไปใส่บาตรยังไงว่าจะไปกราบพระยังไง <laughs> เขาก็พูดดี ผมไม่ได้ว่าหลวงปู่นะว่า ผมว่านี่ผมเอาข้าวให้หมาให้อะไรกินมันยังดีกว่า <laughs> ที่เราน่า น่าชาเลยเขาเขาเขาก็ว่าเรา นั่นแหละเราคิดว่านะ <laughs> ผมไม่ได้ว่าหลวงปู่นะว่า ใช่ไม่ได้ว่าแต่ว่าเราหน้าชาเหมือนกัน เออ อย่างเขาใครเป็นคนทำเสียก็พระเราเป็นคนทำเสีย เนี่ย โยมเขาพูดเขาพูดถูก เราก็ใช่แล้วใช่แล้ว มันถูกต้องอย่างนั้นแหละ นี่พระรูปนี้ก็เหมือนกันแหละเราว่าเราก็เลยบอกชี้มาที่เราพระรูปนี้ก็เหมือนกันแหละ ถ้ามาอยู่ในธรรมในวินัยก็เหมือนกับหมาตัวหนึ่งนั่นแหละก็เรียกว่า โอ้นะ เห็นไหมล่ะความเสื่อมลูกนะ นี่ความเสื่อมของศาสนาเราเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าพวกเราเป็นคนทำเสื่อม ถ้าพระอยู่ในธรรมในวินัยนี่โอ้จะสง่างามนะ ก็ถ้าจะเอาพญานาคไว้กราบไปไหว้ปั้นพญานาคไว้กราบไปไหว้ล่ะ ก็แล้วทำไมจึงไม่สึกขาลาเพศไปซะ ก็ไปเอาลัทธิพญานาคก็ไปกราบพญานาคเป็นอาจารย์มันก็น่าจะจบตรงนั้นนะ แล้วทำไมต้องมาทำลายศาสนากรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่พอยังชักชวนอุบาสกอุบาสิกาไปตกนรกร่วมกันอีกนี่ แล้วจะว่าไงล่ะ มันเป็นลัทธิไปเลย ฮะมันเป็นแก๊งใหญ่เลยล่ะ เป็นมาเฟียเลยล่ะ มันเจ้าอาวาสนั่งอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรอยู่นี่แหละว่าเห็นไหมล่ะ วัดดังที่ด้วยซ้ำแต่ใครเข้าไปนี่โดน ทำลายทำร้าย อยู่ในห้องดิ ทั้งปืนอากาศทั้งปืนโอ้ย เต็มอยู่ในห้องนั่นนะ นี่มัน มันเป็นอะไรล่ะลูกทุกวันนี้ฮะ เหมือนกับเป็นมาเฟียเลยนะ ปืนกลทั้งปืนอากาศทั้งระเบิดเต็มในห้องของพระ โอ้ก็ดูเอานะลูกนะ เดี๋ยวพวกเราที่เป็น ผู้ที่รู้บุญรู้บาปที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาจะรับได้หรือ นั่นเห็นไหมล่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ เราก็เข้าข้างโยมเขานั่นแหละ ต้องบาตุริกาเขากำลังสู้อยู่นี่ บาสกนั้นเขาก็เก่งนะ เอาจริงเอาจังจริงๆนะ สู้เอามอบกายถวายชีวิตเลย หลังจากเขาส่งมาก็ซัดเลย ลัทธิอื่นศาสนาอื่นมาท้าก็ซัดเลย